โลกตกต่ำธรรมจึงลงช่วย ยามวิกฤตวีรบุรุษจึงเกิดขึ้น ยามค่ำคืนจึงเห็นแสงดาราฉาย โลกตกต่ำธรรมจึงลงช่วยเวไนย กลางวุ่นวายใจสงบแจ้งปัญญา การยุคสามธรรมมาลงช่วยเวไนย ปลุกจิตใจที่ลุ่มหลงแจ้งเดิมแท้ มอบนาวาพายหวนทวนกระแส ด้วยแน่วแน่ปณิธานโปรดสามภูมิ รับบัญชาองค์การฟ้าช่วยเวไนย บุญสัมพันธ์เชื่อมโยงได้ผ่านภพหนา จะใกล้ไกลล้วนพุทธบุตรเดิมนา ขอศิษยาวันนี้จงตั้งใจ พบวิถีรับไตรรัตน์ด้วยรากบุญ คอยนำหนุนพบวิสุทธิ์อาจารย์หนา สดับธรรมฟื้นฟูจิตพุทธา แปรชะตาด้วยบำเพ็ญหลักธรรมจริงสอง วันนี้ตั้งใจฟังสงบจิต จาก2 วันเปลี่ยนชีวิตขัดเกลาหนา ดวงฤทัยแปลเปลี่ยนกลายดีนา คุณธรรมนำพาโลกร่มเย็น ฟังธรรมะง่วงหรือไม่ เหนื่อยหรือเปล่า ฟังธรรมเพียงแค่นั่งแล้วตั้งใจฟัง คิดวิเคราะห์อย่างมีปัญญาจึงเกิดประโยชน์มหาศาลได้ แต่ถ้านั่งฟังธรรมแต่จิตใจไปอยู่ที่อื่น ย่อมไม่เกิดประโยชน์ นับว่าสูญเปล่ากับเวลาที่ล่วงไป ดังนั้นในเมื่อเหตุปัจจัยทั้งหลายพร้อม โอกาสศึกษาธรรมบำเพ็ญธรรมมาถึงแล้ว ขอให้ศิษย์นั้น ถนอมรักษาโอกาสให้เกิดปัญญาสว่างในชีวิต ฟังธรรมะเข้าใจสัจธรรม เข้าใจในตน รู้จิตญาณตน รู้หนทางก้าวเดิน บำเพ็ญปฏิบัติ รู้ถึงกาลเวลา รู้เร่งตน สร้างบุญกุศล ตัดซึ่งเหตุกรรม เพื่อหยุดซึ่งวิบาก หยุดซึ่งความทุกข์ ต้องเริ่มจากหยุดที่ใจตน ใช้จิตใจที่ซื่อตรงนี้บำเพ็ญธรรม สั่งสมคุณธรรม ดำเนินชีวิต เมตตารักผู้คนรอบกาย ในครอบครัวกตัญญูปรองดองจึงพาสุขได้ คุณสัมพันธ์ทั้งห้าต้องศึกษาให้แจ้งชัด และนำปฏิบัติให้เป็นจริง ศิษย์รักจึงจะพบกับความสุขของการบำเพ็ญธรรมโดยแท้ ภายในจิตใจที่เคยวุ่นวายสับสน ย้อนมองจิตตน นั่นคือพุทธญาณ พุทธสถานในตน แล้วสงบจิตสำรวจใจตน แก้ไขขัดเกลา ปล่อยวางทิฏฐิอัตตา ล้างอวิชชาสิ้น ให้ดวงปัญญาสว่างได้ ในยามราตรีจึงมองเห็นแสงดาราฉายส่อง ยามโลกวิกฤตธรรมะจึงลงฉุดช่วย ศิษย์ทั้งหลายล้วนคือตัวแทนฟ้าเบื้องบน ในยามนี้จิตใจคนตกต่ำ ต้องนำธรรมะลงกอบกู้ เผยแผ่จริยธรรม แผ่กว้างคุณธรรม ส่งเสริมให้เกิดมโนธรรมสำนึกในทุกผู้คน ชี้เส้นทางบุญ ตัดซึ่งหนทางบาป หยุดเวียนว่ายกรรม บุคลากรแห่งฟ้าในทุกบทบาททุกหน้าที่ล้วนมีความสำคัญ จงนำความสามารถและคุณธรรมปลกแผ่เวไนย ช่วยเหลืออุ้มชู ก้าวเดินเส้นทางพุทธะ เพื่อบรรลุไปสู่พุทธะ มิหลงทางไปสู่เส้นทางแห่งโลกี ในวันนี้อาศัยโอกาสพูดคุยกับศิษย์ทั้งหลายด้วยไม่มีรูปลักษณ์ จึงยากสัมผัสด้วยสายตา อาศัยเพียงจิตศรัทธาที่ผูกพัน สัมผัสทางจิตใจ ทุกๆก้าวที่เจ้าก้าวเดินไปเป็นหมู่คณะ ดุจดั่งครอบครัวแห่งธรรม ดุจดั่งพี่น้อง สามัคคีจิตหนึ่งใจเดียวกัน ประกาศแพร่ธรรมเป็นตัวแทนฟ้า ทุกก้าวที่ย่ำเดินพบอุปสรรคขวากหนาม ท้อแท้ใจไหม ผู้บำเพ็ญธรรมจริงย่อมไม่ไร้ผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน นั่นคือมีปัญญา ญาณ มีปณิธานร่วมกัน ปรกโปรดธรรมฉุดช่วยเวไนย ต้องอาศัยใจคงมั่นตลอดเส้นทาง แม้หนทางไม่ได้ราบรื่น แต่ศิษย์จงรู้ว่าทางที่ราบรื่นนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า เพราะทุกคนมักหลงไหลในความสงบ และชื่อเสียงเงินทอง ดังนั้นท่ามกลางการเคี่ยวกรำ จึงบังเกิดแสงแห่งปัญญาได้สว่างเจิดจ้ากว่าการบำเพ็ญที่ราบรื่น ฉะนั้นจงตระหนักชัดในภาระที่แบกรับ ในอุปสรรคที่พบเจอ จงสำนึกขอบพระคุณและก้าวเดินไปอย่างมุ่งมั่น แปลเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นปัญญาสว่าง แปลเปลี่ยนความเสียใจผิดหวังให้เป็นพลังมุ่งมั่น ถนอมรักษาเซียนพี่น้อง บำเพ็ญร่วมกันอบอุ่นฤทัย มือจับมืออย่าให้ใครหลุดหายไป เพราะการบำเพ็ญสำคัญต่อการเวียนว่าย ไม่บำเพ็ญยากหลุดพ้นจากห้วงตายเกิด บำเพ็ญธรรมแม้ทุกข์ลำบากเพียงชั่วขณะหนึ่ง ดุจเมฆหมอกลอยผ่านไป ย่อมกลับสว่างชัดเจนได้อีกครั้ง ในวันนี้ ทุกคนมีความตั้งใจเพียงใด เบื้องบนรับรู้ สิ่งใดอยากเอื้อนเอ่ยขอให้กระทำให้ปรากฏเป็นจริงขึ้นมา เจริญปณิธานบรรลุฉุดช่วยเวไนยตามบุญสัมพันธ์ อาจารย์บกปัดหนี้กรรมช่วยศิษย์ทุกคนไม่แบ่งแยก ขอให้ศิษย์ตั้งใจทำงานฟ้าในทุกหน้าที่ให้สมบูรณ์ไม่แบ่งแยกเช่นกัน อาศัยความจริงใจซาบซึ้งถึงทุกห้วงใจ อาศัยความมุ่งมั่นฟันฝ่าทุกอุปสรรค อาศัยบุญสัมพันธ์นี้ฉุดช่วยเวไนยคืนสู่ฝั่ง อาจารย์เฝ้าดูเจ้า หนทางยังยาวไกล ต้องถนอมตนให้เดินได้ยาวนาน อุทิศทุ่มเทเสียสละไม่ยึดหมาย จึงขจัดอัตตาได้เบาบางได้ ในวันนี้ไม่กลัวยากลำบาก ในวันหน้าจงอย่าได้ยึดหมาย เสียสละจริงใจเพื่อเวไนย ดั่งจิตใจพุทธโพธิสัตว์ สั่งสมคุณธรรมบารมีสว่าง ในวันหน้ายิ่งต้องก้าวสูงขึ้นไป ยิ่งต้องแผ่ขยายให้กว้างไกล และจิตใจยิ่งต้องกว้างใหญ่รองรับสรรพสิ่ง